สวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 26 กันยายนนะครับ 2564 นะครับวันนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับมีการแข่งขันอีก 2 คู่ คู่ที่เป็นไฮไลท์ครับเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับเกมระหว่างอาร์เซนอลพบกับท็อตแนมฮ็อทสเปอร์นะครับเกมนี้เตะกัน 4 ทุ่มครึ่งครับที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมบ้านของทีมไอ้ปืนใหญ่นะครับ ทั้ง 2 ทีมผลงานในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอาร์เซนอล3เกมแรกแพ้รวดครับแล้วก็มาชนะใน 2 นัดล่าสุดที่เฉือนนอริชกับเบอร์ลี่ทีมละ 1-0 นะครับส่วนทางสเปอร์ครับ3เกมแรกเก็บได้9คะแนนเต็มแพ้รวดแต่ว่า2นัดล่าสุดเนี่ยเละเลยนะครับแพ้พาเลสครับ 0-3 แล้วก็ล่าสุดแพ้ให้กับเชลซี 0-3 เช่นกันนะครับ กลางสัปดาห์ก็ผ่านบอลถ้วยลีกคัพกันมานะครับอาร์เซนอลชนะ FC วิมเบิลดัน 3-0 ส่วนทางฮอสเปอร์บุกไปเฉือนชนะ วูฟแฮมตันในการดวลลูกจุดโทษนะครับหลังจากเสมอกันในเวลาปกติ 90 นาที 2-2 นะครับความพร้อมทั้งสองทีมครับเกมนี้น่าสนใจครับทางฝั่งอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าจะได้กานิชาก้านะครับมิดฟิลด์ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ครับพ้นโทษแบน3นัดเกมนี้กลับมาได้ขณะที่แบ็กซ้ายคีแลนเทียนี่ครับที่เจ็บเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนัดเจอเบอร์ลี่ถูกเปลี่ยนออกท้ายเกมวันนี้ก็ผ่านการทดสอบความฟิตพร้อมลงสนามนะครับเกมรุกคาดว่ามิเกลอาร์เตต้าครับจะยึดผู้เล่นชุดเดิมจากนัดที่บุกไปเฉือนเบอร์ลี่นะครับมีเอมิลสมิธโรมาร์ตินโอเดการ์ดนิโคลัสเปเป้นะครับการแล้วก็ บูกาโยซาก้านะครับโดยที่เปียร์แอมริกโอบาเมยองเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะครับนัดที่เฉือนเบอร์ลี่ 1-0 เนี่ยฮีโร่คือมาร์ตินโอเดการ์ดที่ยิงฟรีคิกเข้าไปในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับส่วนทางสเปอร์ครับเกมนี้ข่าวดีคือลูคัสมูรานะครับมิดฟิลด์ตัวรุกชาวบราซิลเนี่ยหายเจ็บกลับมาครับพร้อมลงสนามเป็นตัวเลือกนะครับทำให้ทีมเนี่ยจะขาดไปเพียงแค่2ตำแหน่งครับก็คือสตีเฟนเบิร์กไวปีกชาวดัสและไรอันซัสยองนะครับมิดฟิลด์ริมเส้นทางด้านซ้ายดาวรุ่งนะครับ เกมรุกวันนี้ครับจะใช้เดเลอาลีประสานงานกับลูคัสมูราซองฮงมินนะครับโดยที่แฮร์รี่เคนก็ยืนค้ำเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเหมือนเดิมนะครับก็ถือว่าสภาพทีมทั้งสองฝั่งค่อนข้างจะโอเคครับอยู่ในระดับประมาณสัก 85-90% นะครับ คู่นี้เนี่ยแปลกอย่างครับเจ้าบ้านมักจะไม่ค่อยแพ้นะครับสถิติที่เจอกันในช่วง 7-8 ฤดูกาลหลังสุดเจ้าบ้านไม่แพ้เลยนะครับอาร์เซนอลมีสถิติลงเล่นในบ้านเจอกับสเปอร์ดีมานะครับ10 นัดหลังสุด 10 ปีหลังสุดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยพวกเขาชนะ 6 แล้วก็เสมอ 4 ไม่แพ้ให้กับทีมไก่เดือยทองเลยนะครับ และผมมองว่าช่วงนี้โมเมนตัมเนี่ยอาร์เซนอลกำลังมาขณะที่สเปอร์ 2 เกมหลังสุดนี่โดนไป 6 ลูกบอลกลางสัปดาห์ลีกครับก็เสียไป 2 ลูกนะฮะถือว่าเกมรับดูมีปัญหาครับต้องบอกว่าทั้ง 2 ทีมเนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างจะคางเปราะคือเกมรับมีปัญหาทั้ง 2 ฝั่งนะครับอย่างไรก็ตามครับผมมองว่าการเล่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมบวกกับมีแฟนบอลหลัก 50,000 60,000 คนเนี่ยน่าจะทำให้ทีมปืนใหญ่ นะฮะมีแรงกระตุ้นแล้วสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างน้อยอาร์เซนอลจะไม่แพ้ครับและมีโอกาสเบียดชนะเก็บ3คะแนนได้นะครับเกมนี้ในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับชี้ชัดไปที่อาร์เซนอลครับน่าจะเข้าวินเก็บ3คะแนนแล้วก็ทำสถิติชนะรวดในศึกพรีเมียร์ลีกเป็นนัดที่3ติดต่อกันได้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ